คำเตือน ขอให้ทุกท่านท่องคำนี้ไว้ ให้เวลาและรอชมผลลัพธ์ ขอให้ท่านให้เวลาและรอชมผลลัพธ์การทำงานของพระนางต่อไป ทำไมเช่นนั้น CSS จะกระตุ้นในร่างกายท่านอย่างรวดเร็ว แก้ไขไม่ทัน ท่องให้ขึ้นใจ ท่องกันอีกสัก3 ครั้ง ให้เวลาและรอชมผลลัพธ์ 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 เรามาชมพระนางทำงานกันต่อกับตอน เปิดขุมทรัพย์ให้ชาวศิวิไลซ์สยาม ตามคำทำนายประเทศไทย หลวงพ่อฤาษีลิงดำตอนที่ 7 ศิวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝน
ครับ
ลั่นครืนจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา อย่างเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ ข้อกำหนดของการเปิดความศิวิไลให้สยามนั้น พระนางกล่าวว่ามีข้อกำหนดทั้งหมด 16 ข้อ พระนางทำ
14
ข้อสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ฉากนี้เป็นปัจจุบัน ฉากสดๆ ฉากที่ทุกท่านจะได้ร่วมรับชมกันต่อเนื่อง ได้เห็นถึงการทำงานของพระนาง ไขเส้นทางเปิดขุมทรัพย์ เปิดความเป็นศิวิไลให้แผ่นดินสยาม ฉากสดๆ ตอนนี้เดินทางมาถึงข้อกำหนดข้อที่ 15 มีชื่อว่าฤทธิฤกษ์เปิดขุมทรัพย์ให้แผ่นดินสยาม ฤทธิฤกษ์มีองค์ประกอบทั้งหมด 5 ข้อย่อย ข้อ 1 ฤทธิฤกษ์วัน ความชำนาญของพระนางชำนาญทุกเรื่องที่พระนางต้องการทำ เรื่องการดูฤกษ์อันเป็นมงคลเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว มีเหตุและมีผลมาประกอบแบบรู้ลึกรู้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาคกายทิพย์ที่เก่งกาจแค่ไหนยังหักล้างไม่ได้ พระนางสำแดงให้ดูหมดทุกภาคส่วนจึงยกย่องพระนาง ยกเว้นภาคส่วนมนุษย์ที่พระนางยังไม่เคยสำแดงให้เห็นฤทธิ์ แต่ตอนนี้ถึงเวลาภาคมนุษย์ที่จะได้ชม และเปิดตัวให้มนุษย์ได้รู้จักพระนางจากการกระทำและผลลัพธ์ ดังนั้นฤทธิฤกษ์วันนั้นต้องจัดขึ้น 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เท่านั้น จึงจะสมบูรณ์ หากพลาดวันดังกล่าว เรื่องเล่าตำนานคำทำนายอนาคตของชาติที่จะเกิดขึ้นในยุคพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยรัชกาลที่ 10 ก็จะเป็นเพียงตำนานที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ข้อ 2 ฤทธิฤกษ์สถานที่ สถานที่นั้นถูกผูกไว้เป็นกึ่งกลางของอารยธรรมอันสำคัญ ซึ่งตำแหน่งในปัจจุบันคือ โรงแรมอมารีกรุงเทพ ตรงข้ามกับแพลทินัม พระนางได้จองและเตรียมการจัดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปักธง
วันและสถานที่เรียบร้อย ข้อ 3 ฤทธิฤกษ์สิ่งของพิเศษที่ต้องเตรียม สำหรับข้อนี้พระนางก็ได้สร้างความน่าทึ่งจัดเตรียมสิ่งนี้จนปรากฏเป็นข่าวที่มนุษย์ยังฉงน แต่พระนางได้นำสิ่งนั้นมาเตรียมไว้ในสถานที่ที่จะจัดงานเป็นที่เรียบร้อย ข้อกำหนดต่อไป ข้อกำหนดข้อที่ 4 เป็นข้อที่พระนางกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ แม้นมีหลายมุมมองจากคนรอบข้างที่ยังไม่รู้จักพระนาง แต่เป็นบุคคลที่มีความห่วงใยพระนางอย่างจริงใจ จะกล่าวเตือนพระนางบอกว่าเสี่ยงมาก พระนางรับรู้และขอบคุณจากใจ แต่นี่คือบทบาทหน้าที่ที่พระนางต้องทำ ไม่มีผู้ใดทำได้ และถึงเวลาแสดงตัว พระนางต้องทำ และแสดงหลักฐาน Central Right ผ่านช่อง YouTube ของพระนาง จริงๆ งานเปิดความศิวิไลซ์ให้กับชาวสยาม เป็นเพียงงานเสี้ยวหนึ่งที่พระนางทำต่างหาก ถ้าคุณได้รู้จักพระนาง คุณจะรู้ คุณจะเห็นว่าพระนางผู้หญิงธรรมดา แต่พูดจริง ทำจริง แสดงผลลัพธ์ทุกอย่างที่น่าทึ่งจริง สมคำกล่าวที่พระนางกล่าวว่า พระนางเป็นผู้หญิงธรรมดาที่จิตวิญญาณพระนางไม่ธรรมดาจริงๆ พระนางตัวจริงเสียงจริง เก่งรอบด้านทั้งบู๊และบุ๋น มีความเมตตา เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้ใด เดี๋ยววันหนึ่งทุกท่านจะได้รู้จักพระนางมากขึ้น พระนางกล่าวเสมอว่า ทุกชิ้นงานไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่ จงลงมือทำแบบ 100% ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เราจะได้ไม่เสียใจภายหลัง ฉากที่เกิดขึ้นณขณะนี้คือฤทธิฤกษ์ข้อที่ 4 ฤทธิฤกษ์การได้รับสิทธิอนุญาตจากเจ้าของสถานที่อย่างแท้จริง เจ้าของสถานที่ที่แท้จริงของแผ่นดินสยาม ประเทศไทยหรือปฐพีสยาม คือประมุขแห่งรัฐ ความสำคัญของข้อนี้คือ ประมุขแห่งรัฐต้องอนุญาตให้พระนางได้ไขกุญแจขุมทรัพย์ให้แผ่นดินสยาม และเปิดความศิวิไลซ์ให้ชาวสยาม ตามฤทธิฤกษ์ที่พระนางวางไว้ ถ้าไม่ทันฤกษ์นี้ คำกล่าวขานในตำนานอนาคตของประเทศไทย ในยุคพระมหากษัตริย์ไทย ในสมัยรัชกาลที่ 10 ก็จะเป็นเพียงตำนานที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พวกเราในฐานะประชาชนชาวสยาม ต้องมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆ กันทั่วประเทศว่า พระนางจะได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการทันฤทธิฤกษ์หรือไม่ ในส่วนข้อกำหนดข้อที่ 5 นั้น พระนางจะเฉลยในงาน 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ โรงแรมอมรีกรุงเทพ ตรงข้ามกับแพลทินัม ชาวสยามท่านใดอยากร่วมลุ้นและร่วมพบกับพระนาง ท่านสามารถลงทะเบียนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ร่วมใส่ชุดของชายชุดปกติขาวแบบเป็นทางการ ผู้หญิงร่วมใส่ชุดขาวไทยจิตรลดา พร้อมร้องเพลงสดุดี
เทิดไท้
องค์ราชาราชินี พร้อมชมการ conductor การแสดงเหล่า UFO ด้วยตาของท่านเอง ชาวสยามท่านไหนอยากเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความศิวิไลซ์สู่แผ่นดินสยาม สแกนลงทะเบียน หรือโทรสอบถามตามรายละเอียดที่พระนางแจ้ง ขอย้ำอีกครั้ง มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆ กัน ฤทธิฤกษ์ข้อที่ 4 พระนางจะได้รับอนุญาตจากองค์ประมุขแห่งรัฐ พระมหากษัตริย์ของแผ่นดิน ตามฤทธิฤกษ์หรือไม่ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอถวายพระพร ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน